เจ๊หนูมีเรื่องจะบอกนะคะ หนูคิดมานานแล้วว่าหนูนะอยากจะลาออก ลาออกอย่างนั้นเหรอ จะลาออกไปไหนกันล่ะ อยู่กันมาตั้งนานละ หนูรู้สึกว่าร่างกายหนูไม่ค่อยไหวนะคะเจ๊ โดยเฉพาะตรงหัวนะคะ หนูปวดหัวแทบทุกวันเลยอะหนูไปหาหมอมาหลายรอบแล้ว แล้วก็กินยาแต่ก็ไม่หายนะคะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการทำงานตรงนี้ล่ะ ก็แค่ทุบหัวปลาช่อนทุกวันตามออเดอร์ของลูกค้า ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แต่เจ๊คะ หนูรู้สึกว่าทุกวันเนี้ยที่หนูฟาดหัวปลาน่ะ หนูได้ยินเสียงดังอยู่ในหัวหนูตลอดเลยนะคะ มันดังแบบจี๊ดๆอ่ะ หนูไม่รู้เป็นอะไร แล้วช่วงเนี้ยมันก็ฝันแปลกๆด้วยนะคะ โอ๊ย เพ้อเจ้อกันเป็นใหญ่ละน้ำผึ้ง เอ็งน่ะเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนหรือเปล่า ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตาแดงตลอดมันก็มึนหัวนะสิ ไม่ต้องไปโทษปลาโทษเวรโทษกรรมหรอก เช้าตรู่ที่ตลาดสดเจ้าเก่า แดดก็ยังไม่พ้นหลังคาสังกะสี เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นเหมือนกับทุกวัน เสียงดังปังปังปัง เสียงไม้กระบองทุบหัวปลาช่อนขนาดใหญ่ กระแทกลงพื้นถาดสแตนเลสหน้าแผงของเจ๊อ้อย น้ำที่อยู่ในถาดก็กระเด็นกระจายเหมือนฝนโปรย กลิ่นคาวคุ้งคละคุ้งไปทั่ว แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อความคึกคักของแผงขายปลาของเธอเลย ลูกค้าก็แวะเวียนมาไม่ขาดสาย เจ๊อ้อยก็ยืนพุงพุ้ยอยู่ที่หน้าร้าน เสียงของเธอไม่เคยเงียบ ปลาก็ขยับรัวๆ ทั้งเชียร์ขายปลา ทั้งคุยกับลูกค้า ลูกน้องสองคน น้ำผึ้งแล้วก็แดง ก็ก้มหน้าก้มตาทำงาน บางครั้งถึงก็ต้องยืนสองข้างของถาดทุบปลา เพราะลูกค้ามีมากทุบกันแทบไม่ทัน แต่เสียงทุบดังปังปังนั้นก็ไม่ได้สร้างความคึกคักให้ตลาดเพียงอย่างเดียว แต่ยังสร้างความรำคาญให้กับแผงข้างๆ โดยเฉพาะยายละมุด แม่ค้าขายขนมจีนเจ้าเก่า ที่ขายข้างแผงปลาช่อนมาแล้วเกือบสิบปี ขณะที่เธอกำลังเปิดฝาหม้อน้ำยาขนมจีนให้กับลูกค้า จู่ๆน้ำปลาแผงเจ๊อ้อยก็กระเด็นใส่หม้อของเธอ เธอก็ร้องไว้แล้วก็รีบปิดฝาหม้อแทบไม่ทัน โอ้ยตายแล้วยายอ้อย ฉันคุยกับลูกค้าไม่รู้เรื่องเลยนะ เสียงดังปังๆ เอ็งจะทุบปลาให้มันเบาๆหน่อยได้ไหม น้ำมันกระเด็นใส่น้ำยาฉันหมดแล้วนะ เจ๊อ้อยก็หันขวับขึ้นมาทันที ก็ขายปลาก็ต้องทุบปลาสิยาย จะให้ฉันอธิษฐานให้มันตายเฉยๆอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ไม่ให้ทุบนะ แต่ให้มันพอดีหน่อยสิ น้ำมันกระเด็นข้ามแผงมาแล้วเนี่ย ถ้าใครเห็นเขาจะมากินขนมจีนฉันไหม แค่ได้กินปลานี่ก็ไม่อยากจะกินแล้ว อ้าว ที่น้ำยาของยายกลิ่นแรงคุ้งทั่วตลาดล่ะ ฉันยังไม่บ่นเลยนะ อย่ามาพูดอย่างนี้นะ ของฉันมันแค่กลิ่น แต่มันก็ไม่ใช่น้ำที่ไปสาดคนอื่น นี่มันแผงตลาดนะ ไม่ใช่ท่าเรือ ฮ่า ขายของก็ต้องมีบ้างเลยยาย ใครก็จะมาสะอาดหมดจดได้ทุกวันล่ะ จะสะอาดเกินไปหรือเปล่า ยายละมุดก็ยังไม่ยอมหยุด แถมยังพูดเหน็บพูดแนมเรื่องบาปกรรม เอ็งน่ะทำอาชีพมีชีวิต ไม่เคยคิดจะทำบุญปล่อยปลาบ้างเหรอ ทุบหัวมันทุกวันทุกวัน เสียงดังปังปังเหมือนฆ่าคนทั้งเป็น ระวังบาปกรรมไปบ้างนะนางอ้อย เจ๊อ้อยก็อยู่พูดสักพักหนึ่ง แววตาก็ไม่ได้สะทกสะท้าน บาปกรรมอย่างนั้นเหรอ ฉันหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ไม่ได้ฆ่าเล่นๆนะ จะให้ไปปล่อยปลาไปว่ายอย่างนั้นเหรอ แล้วใครจะมาเลี้ยงลูกฉันละยาย แหม ก็ไม่ถึงก็ต้องปล่อยทุกวันหรอก เอ็งทำอาชีพฆ่าปลา ต่อให้มันไม่ใช่คนก็เถอะ แต่มันก็มีชีวิต มันก็กลัวเจ็บเหมือนกันแหละแหละ เฮ้ย ฉันก็เข้าใจแหละยาย แต่ฉันก็แค่คนหาเช้ากินค่ำ ไม่มีเวลามาคิดเรื่องแบบนี้หรอกจ้ะ ชีวิตน่ะมันต้องเดินต่อ บทสนทนาก็จบลงตรงนั้น ต่างคนก็ต่างหันกลับไปทำงานของตนเอง แต่บรรยากาศระหว่างสองแผงนั้นก็ยังคงตึงเครียด แล้วก็เสียงดังปังปังก็ยังคงอยู่ต่อไปไม่หยุด เช้าตรู่ของวันถัดมาที่ตลาดสดเหมือนเดิม แดดก็ยังไม่คงแรงมากนัก คนในตลาดก็ยังคงแน่นเหมือนทุกวัน เสียงเจ๊อ้อยก็ดังไม่ขาด แต่เช้านี้มีบางอย่างที่แตกต่างไปเล็กน้อย พระสงฆ์สามรูป กับสามเณรหนึ่งรูป เดินเรียงแถวกันอย่างสงบ เสียงระฆังเหล็กดังเคาะเบาๆเป็นจังหวะ บาตรแต่ละใบก็เปิดพร้อมรับอาหารจากญาติโยม พอเดินผ่านมาที่แผงของเจ๊อ้อย เสียงของยายละมุดก็พูดดังขึ้นมาทันทีอย่างตั้งใจ อ้าว พระมาแล้วใส่บาตรบ้างสิยะ ร้านข้าวแกงก็มีขายนะชุดละสี่สิบบาทเอง น่าจะอุดหนุนเข้ามาใส่บาตรบ้างนะ ทำบุญหน้าร้านก็ยังดี ไม่ได้ไปวัดไปวาก็ทำที่นี่ก็ได้เนาะ พระสามรูปก็หยุดรอเล็กน้อยตามมารยาท สายตาผู้คนก็เริ่มจับจ้องมาที่แผงของเจ๊อ้อย บรรยากาศก็อึมครึมเล็กน้อย ยายละมุดก็พูดต่อไม่หยุด เห็นไหม คนอื่นเขาก็ใส่กันหมด ทุกร้านเขาก็ใส่กันทุกวัน ขนาดแผงหมูเขายังใส่เลยนะเจ๊อ้อย มันดีจะตาย ได้บุญแต่เช้าน่ะ เจ๊อ้อยก็หันมาทันทีแล้วก็พูดเสียงเรียบแต่ก็ชัดเจน ยาย ถ้าจะให้ใส่เพราะต้องทำตามคนอื่นน่ะ หรือเพราะกลัวคนจะมองไม่ดีเนี่ย ฉันไม่ใส่ดีกว่านะ อะไรนะเจ๊อ้อย นี่พระท่านมายืนอยู่แล้วนะ พูดแบบนี้ต่อหน้าท่านได้หรือ เจ๊อ้อยก็หันไปมองพระเล็กน้อยก่อนที่จะพูดชัดๆ ขอโทษนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ ฉันไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่นะคะ แต่ฉันเชื่อว่าถ้าจะทำบุญน่ะมันก็ต้องมาจากใจ ถ้าไม่เต็มใจอ่ะ แล้วเราก็ไปทำอ่ะ มันก็แค่เป็นการทำตามๆกันไปเท่านั้นน่ะ แล้วมันจะได้บุญตรงไหนล่ะคะ ยายละมุดก็พูดขึ้นเสียงสูงขึ้นมาทันที เอ็งนี่ก็เนาะ คนอื่นก็ไม่พูดมากขนาดนี้หรอก ใส่ใส่ไปเถอะ อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ใส่ไม่ทำอะไรเลยนะ เจ๊อ้อยก็ถอนหายใจแล้วก็พูดต่อ เฮ้ย ฉันก็ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่เคยทำบุญเลยนะยาย ฉันก็แค่ไม่ชอบใส่บาตรแบบนี้ ฉันชอบทำทานแบบที่ฉันสบายใจมากกว่า ปีหนึ่งฉันก็ไปแจกของไปให้บริจาคเด็กๆตามชนบทเยอะแยะ เผลอๆนะก็เยอะกว่าคนที่ใส่บาตรทุกวันนี้ด้วยซ้ำ แต่พระเขาก็เดินมาอยู่ตรงหน้าแล้ว เอ็งพูดเหมือนไม่ศรัทธาเลยนะอ้อย ฉันไม่ศรัทธาตรงไหน ฉันก็แค่พูดตรงๆนะยาย บางทีก็ไม่รู้นะว่าพระที่เดินตลาดเนี่ย เป็นพระจริงหรือพระปลอม คนแต่งเหลืองก็มีเยอะแยะ ฉันไม่อยากเสี่ยงทำบุญไปแล้วกลายเป็นสนับสนุนอะไรที่มันผิดๆน่ะ แต่เราศรัทธาในตัวเองสิ ไม่ต้องสนว่าเขาจะจริงหรือว่าจะปลอม อ้าว ฉันศรัทธาในสิ่งที่ฉันเห็นชัดแล้วก็ทำด้วยมือของฉันเอง ฉันเคยเห็นเด็กขาดเสื้อผ้า ขาดรองเท้า ขาดของกิน ฉันเอาไปให้เขาเองกับมือ มันอิ่มใจมากกว่าปะ พระทั้งสามรูปก็ยังคงยืนอยู่นิ่ง ไม่พูดอะไร เว้นวรรคชั่วครู่หนึ่งก่อนที่จะยกมือกล่าวขึ้นมาว่า อนุโมทนาสาธุนะโยม การทำบุญใดๆที่ออกไปจากใจ ย่อมมีอานิสงส์เสมอ เจ๊อ้อยก็พนมมือไหว้ ขอบคุณเจ้าค่ะหลวงพ่อ ขอให้ท่านได้ฉันภัตตาหารดีๆจากญาติโยมท่านอื่นนะเจ้าค่ะ พระสงฆ์ก็ยิ้มบางๆ จากนั้นก็เดินจากไปอย่างสงบ ส่วนยายละมุดก็ยืนหน้าบึ้งพูดกับลูกค้าข้างๆตัวเองเบาๆ แหม ปากเก่งเหลือเกิน ปากเก่งยิ่งกว่าทำปลาอีก ไม่รู้ว่าทำบุญครั้งเดียวนี่จะไถ่บาปได้หมดหรือเปล่า เจ๊อ้อยก็ไม่ได้สนใจอะไรอีก หันกลับไปที่เขียง บ่ายคล้อยของวันนั้น ตลาดสดก็เริ่มที่จะบางตา ผู้คนก็เริ่มที่ทยอยเก็บแผง แต่แปลกตรงที่วันนี้แผงปลาของเจ๊อ้อย เก็บของเร็วกว่าปกติแบบผิดสังเกต เพราะว่าปกติแล้วถ้าปลายังเหลือ เจ๊อ้อยจะไม่มีทางยอมเก็บแผงก่อนบ่ายสามเด็ดขาด ต่อให้ฝนตกน้ำท่วม เธอก็จะยืนขายปลาหมดทุกตัว ทว่าวันนี้บ่ายสองกว่าๆปลาถาดก็แห้งโล่ง เขียงที่เคยแดงฉานไปด้วยเลือดปลาก็ถูกล้างจนสะอาด เจ๊อ้อยก็หายหน้าไปแล้ว มีเพียงลูกน้องสองคนนั่นก็คือน้ำผึ้งแล้วก็แดง ที่กำลังช่วยกันจัดเรียงลังใส่น้ำแข็งกลับเข้ารถเข็น อยู่ถัดไปไม่กี่เมตร ยายละมุดที่เพิ่งว่างจากลูกค้า เดินถือถุงพลาสติกมาด้วยท่าทางที่อยากรู้อยากเห็น เธอขมวดคิ้วเพราะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันไม่เหมือนกับทุกวัน ยายละมุดก็เข้ามาถามกับลูกน้อง อ้าว น้ำผึ้ง วันนี้ทำไมเก็บของไวจังล่ะ นี่ยังไม่ถึงบ่ายสามเลยนะ แล้วเจ๊อ้อยไปไหนแล้วล่ะ อ๋อเจ๊ปวดหัวนะคะยาย บ่นปวดหัวตั้งแต่เช้าแล้วอะกินยาพาราไปเม็ดนึงก็ยังไม่ดีขึ้นเลยล่ะค่ะ หนูเลยไปซื้อยาให้อีกเม็ดก็ยังไม่หาย เจ๊เลยบอกว่าให้เก็บแผงก่อนวันนี้เขาต้องขอตัวพัก ยายละมุดก็ทำตาโตขึ้นเล็กน้อย อืม เจ๊อ้อยเนี่ยนะ จะป่วยได้เหรอ ฉันเห็นมันทุบหัวปลาเสียงดังปังปังทุกเช้าเป็นปี ไม่เคยเห็นมีคำว่าพักเลยนะ ค่ะ หนูก็แปลกใจเหมือนกัน เจ๊น่ะบ่นว่าปวดหัวแบบจี๊ดๆตรงขมับ บางทีก็ปวดจนมึนจนยืนไม่ไหวเลยนะคะ แต่เจ๊น่ะเขาไม่แสดงออกเท่านั้นเอง ยายละมุดก็ทำหน้าคุ้นคิดแล้วก็พูดพึมพำออกมา สงสัยเวรกรรมจะตามทันละมั้ง ลูกน้องอีกคนที่กำลังยกลังปลาขึ้น ได้ยินคำพูดของยายละมุดก็เลยพูดขึ้นมาว่า ยายทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ ยายละมุดก็ส่ายหน้าเบาๆ ยายไม่ได้จะสมน้ำหน้านะ แต่ก็เตือนกันมานานแล้ว เสียงทุบปลาดังปั้งปั้งทุกเช้า มันสะเทือนใจคนฟังนะ ไหนน้ำจะกระเด็นใส่ใครต่อใครอีก เจ๊อ้อยเองอะก็พูดเองว่าไม่ใช่คนลงมือทำ แต่คนสั่งก็ไม่ต่างกันหรอกก็เหมือนสั่งให้มันไปตายนั่นแหละ ใครจะไปรู้แล้วว่าการปวดหัวที่ไม่มีสาเหตุเนี่ยมันปวดเพราะอะไร อาจจะไม่ใช่ร่างกาย แต่อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ น้ำผึ้งก็เงียบไปแล้วก็ตอบขึ้นมาเบาๆ เจ๊น่ะเขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนทุบปลา หนูเองก็ทุบทุกวัน หนูก็เริ่มปวดหัวเหมือนกันนะคะยาย ยายละมุดก็ถอนหายใจแล้วก็ลูบอกตัวเอง เอ็งน่ะก็เด็กดีนะน้ำผึ้ง อย่าให้มันเป็นอะไรที่ฝังใจ บาปใครก็ของคนนั้น แต่ถ้ามันเกิดจากงานแบบนี้ที่มันต้องมาทุบปลาก็ต้องระมัดระวังตัวเองไว้ด้วยนะ จะออกก็รีบออกเถอะ อย่ารอจนต้องนอนซมก่อนล่ะ น้ำผึ้งก็ได้แต่พยักหน้า แต่ในใจก็กลับอึ้งหนักขึ้นทุกที เธอรู้ว่าทุกเช้าที่ทุบปลา เธอเองก็มีอาการมึนๆจริงๆอยู่แล้ว ซึ่งเธอเคยคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเธอเหนื่อยหรือว่าอดนอน แต่วันนี้เจ๊อ้อย ผู้ที่แข็งแรงดั่งช้างทั้งตัว ก็ล้มลงด้วยอาการเดียวกัน มันก็ทำให้บางอย่างในใจของเธอเริ่มสั่นคลอน เจ๊อ้อยแม้จะยังนอนพักอยู่หลังแผงร้านในห้องเก็บของ แต่ในใจของเธอก็เริ่มรู้สึกเหมือนมีของหนักมากดที่ขมับ รู้สึกว่ามันเสียงดังปังปังอยู่ในหัวของเขา ในเช้าวันใหม่ในตลาดสดก็ยังคงเริ่มต้นเหมือนเดิม แต่แผงปลาของเจ๊อ้อยกลับปิดเงียบ ไม่มีเสียงไม้ทุบปลา ไม่มีเสียงบ่นของเจ๊ ไม่มีแม้แต่เสียงหัวเราะของน้ำผึ้งที่เคยดังเจื้อแจ้วอยู่ทุกเช้า ในช่วงสายๆมือถือของน้ำผึ้งก็สั่นขึ้นบนหน้าจอที่ปรากฏชื่อว่าเจ๊อ้อย เสียงของเจ๊อ้อยผ่านสายดูแหบแห้ง เหนื่อยล้าไม่คมชัดดังเช่นเคย เจ๊อ้อยก็พูดขึ้นมาว่า น้ำผึ้ง เอ็งช่วยขายของแทนเจ๊สักสี่ห้าวันได้ไหมลูก เจ๊นี่ปวดหัวมากเลยนะ ไปหาหมอแล้วยาก็ให้มาเยอะ แต่ก็ยังไม่หายสักที ตอนเนี้ยกินยาสมุนไพรอยู่ เผื่อจะดีขึ้นน่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่าจะดีขึ้นหรือเปล่า น้ำผึ้งฟังไปก็ใจหวิวไป เจ๊อ้อยก็พูดต่อช้าๆ เหมือนพยายามที่จะไม่ให้ขาดห่วง ปลาที่ยังเหลืออยู่นะ ถ้าไม่เอาไปขายมันก็จะผอมหมดนะ เดี๋ยวเนื้อจะเสีย เอ็งลองทุบให้หมด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ จะหั่นแบบแกงหรือจะหั่นแบบผัดก็ได้นะ แล้วก็ขายเป็นกิโล กิโลละเท่าไหร่ก็ว่าไปเถอะ เอาให้หมดนะน้ำผึ้ง อย่าให้ของมันเสียล่ะ น้ำผึ้งก็นิ่งไปสักพักก่อนที่จะตอบเบาๆ ค่ะเจ๊ หนูได้ยินแล้วค่ะ แต่ในใจของเธอก็สั่นสะเทือนยิ่งกว่าครั้งไหนๆ เจ๊อ้อย ผู้หญิงที่ปากจัด บึกบึนดุดันคนเดิม ก็กลายเป็นเสียงที่เบาๆเหมือนคนละคน คนที่เธอเคยเห็นแบกลังปลาได้ทีละสองลัง คนที่ตื่นตั้งแต่ตีสี่ ทุบปลา ตะโกนสั่งลูกน้อง วันนี้กลับเป็นคนที่พูดเสียงอ่อนเหมือนคนจะหมดแรง น้ำผึ้งก็วางสายมองไปยังตะกร้าผ้าของตัวเองที่วางกองในห้องพักคนงาน เธอเดินตรงไปแบบไม่ลังเล เธอหยิบเสื้อผ้าพับใส่กระเป๋าอย่างรวดเร็ว ในใจของเธอก็ว้าวุ่น กลัวแล้วก็สับสน เธอไม่รู้ว่าทำไมรู้สึกแบบนี้ แต่ลึกๆแล้วมันเหมือนมีอะไรบางอย่างตามหลังมาแต่เช้า เสียงทุบปลายังดังแว่วอยู่ในหัว แม้จะไม่มีใครทุบ เธอยังเคยพูดกับเจ๊เล่นๆว่าหนูปวดหัวเหมือนปลาที่ถูกทุบทุกวันเลยนะเจ๊ ตอนนั้นเจ๊ก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าเพ้อเจ้อ แต่ตอนนี้เจ๊เองกำลังปวดหัวแบบเดียวกับเธอที่เคยพูด แถมบอกว่ายังไม่หายแม้จะไปหาหมอ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องปกติอีกต่อไป น้ำผึ้งเก็บของเสร็จในเวลาไม่ถึงสิบนาที เธอลากกระเป๋าผ้าธรรมดาออกไปจากห้องพัก ไม่บอกใคร ไม่สนใจโทรศัพท์ที่สั่นเตือน เธอไม่ได้คิดจะกลับมาขายปลาอีกแล้ว ไม่ใช่เพราะว่าเหนื่อย ไม่ใช่เพราะมีปัญหา แต่เธอเริ่มที่จะกลัว กลัวว่าเธอเองนั้นจะเป็นคนต่อไป ตลาดสดยามเช้าวันที่เจ๊อ้อยหายตัวไปเป็นวันที่หก บรรยากาศก็เริ่มที่จะเงียบเหงา แม้แผงอื่นๆจะยังเปิดขายตามปกติ แต่แผงขายปลาที่เต็มไปด้วยเสียงทุบ และก็คำพูดเสียงดังของเจ๊อ้อย กลับเงียบงันเหมือนไม่มีใครอยู่ ยายละมุดที่ขายขนมจีนที่อยู่ข้างๆ ก็เริ่มรู้สึกผิดปกติ เธอมองไปทางแผงของเจ๊อ้อยทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอหันไปหายายลำเจียก เพื่อนแม่ค้าที่ขายผลไม้อยู่ใกล้ๆกันแล้วก็เอ่ยขึ้น เจ๊อ้อยมันหายหัวไปเกือบอาทิตย์แล้วนะ ไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะลำเจียก เอ็งว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า ยายลำเจียกก็พูดขึ้นมาว่า ก็นั่นนะสิ ฉันก็สงสัยเหมือนกันแหละนะ วันก่อนยังบ่นปวดหัวเสียงอ่อยๆอยู่เลยอะ ทั้งสองคนก็ตัดสินใจเดินไปที่บ้านเจ๊อ้อยในช่วงสายๆ โดยอ้างกับคนในตลาดว่าจะไปเยี่ยม บ้านของเจ๊อ้อยเป็นบ้านไม้สองชั้นหลังเก่า อยู่ในตรอกที่ไม่ไกลจากตลาดสดนัก เมื่อมาถึงที่หน้าบ้าน ประตูหน้าบ้านก็ปิดไว้หลวมๆไม่ได้ล็อก แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากข้างใน ไม่มีเสียงทีวี ไม่มีเสียงเปิดพัดลม มีแค่กลิ่นบางอย่างที่โชยมาแผ่วๆ ยายลำเจียกก็ย่นจมูกขึ้นมาทันที นี่มันกลิ่นอะไรอะ มันเหม็นนะ แกได้กลิ่นไหมยายละมุด เออ นั่นน่ะสิ เหมือนหนูตายเลยนะ เอาไงดีวะเนี่ย เราจะเข้ากันไปดีไหม หลังจากที่ลังเลอยู่พักหนึ่ง ทั้งคู่ก็ตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปช้าๆ บ้านก็เงียบผิดปกติ ไม่มีใครอยู่ชั้นล่าง ไฟก็ไม่ได้เปิด แต่กลิ่นนั้นมันก็เหม็นแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อลมพัดมาจากด้านบน ยายลำเจียกก็เสียงสั่นขึ้นมาทันที ฉันว่านะมันไม่ใช่หนูตายแล้วล่ะ กลิ่นมันแปลกๆนะ เหมือนอะไรมันเน่าสักอย่างหนึ่งนะ เอ็งอย่าพูดอย่างนั้นสิ ข้าขนลุกไปหมดแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูกันละกัน ถ้าไม่ดีก็โทรหาตำรวจเลย ทั้งสองคนค่อยๆขึ้นบันไดไม้เก่า ลั่นเอียดอาร์ตามจังหวะเท้า จนมาถึงที่หน้าห้องนอนของเจ๊อ้อย ประตูห้องก็แย้มอยู่ กลิ่นเหม็นลอยขึ้นมาอย่างแรงจนต้องยกผ้ามาปิดจมูก ยายลำเจียกก็ผลักประตูเบาๆ ทำเอาทั้งคู่แทบที่จะช็อก เจ๊อ้อยนอนคว่ำหน้าอยู่กลางพื้นห้อง ผมกระเซิง ในมือก็ยังกำโทรศัพท์แน่น สายโทรศัพท์ล่าสุดคือชื่อของน้ำผึ้ง หน้าจอแสดงเวลาสายเมื่อสามวันก่อน ข้างตัวเธอก็มียาแก้ปวดหลายชนิด ทั้งพารายาสมุนไพร ยาน้ำ และก็ยาแผงเกลื่อนเต็มไปหมด และบางขวดก็เปิดฝาทิ้งเอาไว้จนหกเลอะเทอะ ยายละมุดเห็นดังนั้นก็เสียงสั่นเครือทันที ตายแล้ว อ้อยมันตายแล้วจริงๆเหรอเนี่ย ยายลำเจียกก็มือมาทาบอกในมือของมันยังจับโทรศัพท์แน่นอยู่เลยนะ สายสุดท้ายก็คือน้ำผึ้งอะ ยายละมุดก็เดินเข้าไปมองรอบๆ เห็นยาที่มีมีแต่ยาแก้ปวดหัววางเกลื่อน ไม่มีร่องรอยของยานอนหลับหรือว่ายาพิษอะไรเลย กระปุกยาที่ดูเหมือนกินเรื่อยๆแต่ก็ไม่เคยหาย ยายลำเจียกมองยาแล้วก็พูดขึ้นมาเบาๆว่า อย่าบอกนะว่าอ้อยมันตายเพราะยาแก้ปวดหัวเนี่ย แล้วถ้ามันไม่ใช่แค่ปวดหัวแล้วลำเจียก ถ้ามันเป็นกรรมล่ะ สองคนหญิงชราก็มองหน้ากันนิ่ง เงียบงัน จนยายละมุดพูดขึ้นมาเบาๆเหมือนกับว่าเธอพูดกับตัวเอง ฉันเคยเตือนมันแล้วนะว่าทุบหัวปลามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ จะบอกว่าแค่เป็นแม่ค้าก็ไม่พ้นหรอก บางทีคนที่สั่งก็อาจจะบาปกว่าคนที่ลงมือก็ได้นะ ตำรวจถูกเรียกในเวลาต่อมาสรุปสาเหตุเบื้องต้นว่าเสียชีวิตจากอาการหลอดเลือดในสมองแตก แต่ในใจของชาวตลาดไม่มีใครเชื่อว่าเจ๊อ้อยจะตายแบบนั้น เพราะว่าก่อนตายเจ๊อ้อยปวดหัวไม่หยุด รักษาไม่หาย แม้แต่หมอวิจัยก็ไม่ตรงกัน เธอตายทั้งที่กำโทรศัพท์แน่น เหมือนพยายามที่จะติดต่อใครสักคน แต่ก็ไม่ทัน น้ำผึ้งไม่ได้มาร่วมงานศพ เพราะเธอกลับไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่รับสายใครอีกเลย บางคนก็บอกว่าเธอป่วยหนัก บางคนก็บอกว่าเธอไปบวช แต่ก็ไม่มีใครแน่ใจว่าเธอจะกลับมาอีกหรือเปล่า ตลาดสดก็ยังคงเปิดต่อไป แต่แผงของเจ๊อ้อยกลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่าไม่มีใครเช่าต่อ ทุกเช้าเมื่อประมาณตีสามก็จะมีคนได้ยินเสียงดังปังปัง เหมือนเสียงไม้กระทบหัวปลาที่ดังมาจากแผงที่ว่างเปล่า เสียงที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบว่ามันเป็นเสียงแค่หลอนหรือว่าเป็นกรรมที่ยังไม่จบ
พี่บุ้งอ่ะมีเพื่อนที่เป็นแม่ค้าที่ขายปลานะคะปลาดุกปลาช่อนอะไรเงี้ยตีสามนี่ตีสองตีสามนี่ก็ทุบกันโบ๊ะบะละแต่เขาใส่บาตรค่ะใส่บาตรทั้งหน้าแผงหรือว่าไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย เขาทำบ่อยมากนะเพื่อความสบายใจคือเราเข้าใจแหละมันเป็นอาชีพนะแต่ว่ามันก็ต้องทำทำบุญให้เขา